แล้วโอ้ โอ้ โอ้รักโอ้งาม โอ้อามเอ้ยอามเอ้ย ทำเมืองสงขลาเวลาเย็น ในเมืองสงขลาเวลาเย็น
ในเมืองสงขลาเวลาเย็น
หน่วยมองเป็นภาพ
โอ้นี่แหละมองเห็นภาพ
แม่ก็ยืนมองเห็นภาพแสงทองทาบสะพานสิน
เห็นฟ้า
ลอยสิ้นแสง
แสงทองสาบตาพานตีนกลายสิ้นแสงแสงทองสาบตาพานตีนเออกลายสิ้นแส
สวยโซ่ผ่ามันน่าชม
ง
ช่วยสู้พาหน้าจม
หนุ่ยเออใต้ลมมันพัดแรง
โอเลโดใช้ลมพัดแรง
ทางนี้ใต้ลมมันพัดแรง
พัดแรง
กิ่งต้นมันแกงขุดคูลูตามลม
มีรุ่นแกวงกุบขู่แล้วสู้ตามลมแล้วว่ากิ่งส้นแกวงกุบขู่สู้ตามลม
ในคลื่นละลอกกลอกไหล
คืนละโลกโลกเลย
เสียงคลื่นดัง เออ ก็ไปชมคลื่นเวลาไปเที่ยว
นั่น
นั่นเลย
คืนมันมันเปลือกันก็
คลื่นมันดัง เหม็นตุ่ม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 เมื่อปูนพระอยู่ที่นี่เออ
อ๋อเวลาคืนมาจากในทอง
ดังมากีกลาด
ใช่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเลยลูก
เล่ลึกเนาะ
มันมาตีตีลุกลุกบุ้มบุ้ม
ใช่
อืมมันหลับบุดลุงอยู่
เออ
เอออันนั้นเขาว่าอะไรอย่าปล่อยเวลา
เวลามันขึ้นเหมือนนั้นบึ้มบึ้ม
เวลาลมแรงอืม
มันเวลามันขึ้นลมแรง
ปล่อยถึงควังเนี่ยเบนมันไม่ใจดังเร่งๆนี่
ดัง
ในคลื่นละโลกโลกเลย
คืนละลอกลอกเลย
หน่อยโอ้มันไปตามควัง
โอ้นี่แหละไปตามควัง
ข้องแม่ก็ไปตามควัง
ตามควัง
นกน้อยหนังเคียงคูสุขสู่สม
นกหน่อยนางเคียงคู่สุกสู้ส้มนกหน่อยมันนางเด้เคียงคู่กับแม่เออสุกสู้ส้ม
เดมันสุขสู่ซ้ำนะมันสุขสู่ซ้ำนกน้อยหนังเคียงคู สุขสู่สม
นกหน่อยนางเคียงคู่สุกสู้ส้มนกหน่อยนางเคียงคู่เอ้ยสุกสู้ส้ม
สัตว์สีทองมองเอ็น
สีทองมันมองเห็น
ข้องหนุ่ยมันเป็นวงกลม
ลูกเด้มันเป็นวงกลม
ข้องแม่ก็เป็นวงกลมแวเสียงลมวื้อวื้อปัดพือผ้า
กลม
แววเสียงลมวือวือกระพือพาแววเสียงลมวือวือกระพือพา
อ้อชื่อหน้ารมเมื่อเราได้ชม
คืนอารมณ์เมื่อเราได้ชม
ในธรรมธรรมชาติ
โอ้นี่แหละธรรมชาติ
ข้องแม่ก็ธรรมชาติเสียงคลึกคลื่นคลื่นมันแตก
เออ
หาดจะมีเลอ
เสียงคลึกคลืนคลืนซาดอาสามิลาเสียงคลึกคลืนเด้คลืนกำมันซาดโออาสามิลา
นางเงือกน้อยพองพุด
เหือกน้อยฟอง
ตัวนี้มันอ่านแต่ดุตา
โอเลโดงามบ้ารุตา
ทำตุกที่ห้ามตุกที่นี่นะ
อ๋อช่วยทุกที่เลยคนช่วยช่วยทำด้วยกันช่วยก็หวัง
ใช
เออ่
อืม
ผมยาวเลยนะตานู
ผมยาวเลยนะ
อืม
เออเลย
เหงือก
ตานุป้อมซัน
นะแต่วีปักเดียวอยู่นู้
มันมีวีไหววีวีทองวีทอง
อืมวิวิกัน
มีวีกันเลย
ปกหรือไม่หรอก
ไม่พบมาปลือไม่พบกับพวกยุงตายเลย
อ๋อ
อืมก็ต้องปอบตลอดขอความช่วย
ใช่วิอยู่อันนี้
มัน
เออ
นายโยไม่เคยไปก็ดีหน้าเหงือกกันดิ
ไรอ่ะ
ฮะนายโยก็ไปไม่ได้ก็เที่ยวไม่ได้
เอาไปไม่ได้
มันเตรียมไม่ได้วันนี้วีชุนเนี่ย
อันเลยก็เดี๋ยวไปกูคลี่มากๆก็กลัวหน้าเหงือกติดโควิดกัน
โอ้จริงแต่ว่าอย่าเที่ยวมาเลยอย่าเที่ยวมา
เออ เออเออเออ
โดยเรียกว่ารานี่ก่อยไปก็เสี่ยงโชค
อ่ะไม่ได้เลย
เฉยอะ
คนชี้เป้งเป้งแต่มาเสี่ยงโจกที่แมงเหงือก
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้บวมเม็ด
อ๋อ
ก็เสี่ยงโจกันมันปลือเวลาเสี่ยงโจกันก็เสี่ยงโจกันมันปลือ
อ่ะ พอเขาเสี่ยงโจกก็อธิษฐานก็เลย
ถึงไป
ก็ก็เลยถึงเขาอืม
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตั้มปลือ
เนี่ยมือเนี่ยอันแหละแต่บวมอยู่บ่ไรบางนี้
อ๋อเอาปะนั้น อ๋อ
มือไม่ได้
อ๋อ
ป้าป้าป้าแต่ตายขึ้นบนเลย
วันนี้ ว่าแต่ตายขึ้นบน
เออตาป้าแต่บนลงใต้อ่ะ
เอาไม่ได้แล้วก็เรียกว่าปากขึ้นมันนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อผักขึ้น นางเงือกหน่อยพองพุด
เงือกหน่อยฟองพุด
ตัวนี้กามตะดุดตา ได้งามตะดุดตาเมื่อดังว่าเจ้าหน่อยนังคอยแควน
ประหนึ่งว่าเศร้าน้อยนั่งคอยแควนประหนึ่งว่าเศร้าน้อยเออนั่งคอยแควน
ไอ้เลยนังคอยแควนนังคอยแควนประนึงว่าเจ้าหน่อย
เออ
นังคอยแควน
ประหนึ่งว่าเศร้าน้อยนี่นั่งคอยแควนประหนึ่งว่าเออเศร้าน้อยกับแม่เออนั่งคอยแควน
แล้วปลาหนึ่งว่าเจ้าหน่อย นางเงือกเออนังคอยแควน